กราบสวัสดีครับ วันนี้จะมาเรียนรู้ หรือว่าแนะนำการแทรกหมายเลขหน้า หมายเลขหน้าครับผม ไป ทำกันเลยครับ ก่อนอื่นหมดเราก็ มาที่ นี้ก็นะครับ Insert เข้ามาที่ Insert ครับผม แล้วก็มาที่ คำว่า Page Number ครับผม นี่ครับ เราสามารถ เลือก เป็นรูปแบบได้ครับผม เราเลือกแบบไหน เราสอบแบบไหน อันนี้คือการ แทรกหมายเลขหน้า หรือว่าการใส่ หมายเลข หน้า เราจะเอาแบบไหน หรือว่าเราสอบแบบนี้ สมมติว่าเราสอบแบบนี้นะครับ ครับ สมมติว่าเราสอบอย่างนี้ นะครับ 3 4 5 6ครับผม เอกสารของเรามีทั้งหมด6หน้า นี่นะครับ นี่คือวิธีการแทรกหมายเลขหน้า หมายเลขหน้า ถ้าเราไม่ชอบนะครับ สามารถคลิก เข้ามาแก้ไขได้ครับผม นี่ครับ เราชอบแบบไหน แบบที่2ก็มีครับ หรือว่าเราจะเอาแบบนี้ก็ได้ ครับ แบบนี้นะครับ อันนี้อยู่ข้างล่างนะครับผม สมมติว่าเราไม่ชอบข้างบน เราอยากจะให้อยู่ข้างๆหรือตรงอยู่ชิดซ้ายชิดขวาหรือตรงกลาง ได้หมดครับผม นี่แหละครับ อันนี้ ข้างล่างนะครับ อันนี้หัวกระดาษครับผม สมมติว่าเราไม่ชอบนะครับ เราก็ต้องใส่คำว่า นี่นะครับ remove page number ลองไป มันก็จะหายไปเลยนะครับผม นี่ครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ใส่ไป มันก็จะหายไปแล้วนะครับผม เราก็สามารถเลือกได้ หลายรูปแบบครับ แบบนี้ชิดซ้ายชิดขวา หรือว่าเราจะเอาแบบไหน มันก็มี 4-5 อย่างให้เลือกครับผม นี่ครับ เราสอบตรงกลางหรือสอบ อยู่ชิดซ้ายชิดขวามีหมดครับผมนี่ หรือว่าเราจะสอบแบบนี้ นี่นะครับ หน้าหนึ่งหน้าสอง หรือเราอยากจะให้หน้าหนึ่ง หายไป แต่ให้มาโผล่เป็นหน้าสองครับผม หมายเลขหน้าสองหายไป แบบนี้ก็ได้เราก็ต้องคลิก different first page นะครับ ถ้าเราติ๊กออกก็จะกลับมานะครับผม อันนี้ ให้เฉพาะแต่ ให้โชว์เฉพาะแต่เลขคู่นะครับ นะครับ ให้ปรากฏเฉพาะ เลขคี่ครับผมเลขหนึ่งแล้วก็เลขสาม ส่วนเลขสองหายไปไม่ปรากฏ นี่นะครับถ้าคลิกเข้า different odd even page ครับผม ถ้าติ๊กเลขสองก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับผม นี่แหละครับ อันนี้ก็คือ เราจะ ตั้งหน้ากระดาษของเรานะครับ นี่ครับ เราจะให้ความกว้างความยาว เราจะเขียนจาก 2.53 54 เซนติเมตร ซ้ายขวาบนอะไรประมาณนี้ครับผม หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ นี่ วิธีการ ตั้งหน้ากระดาษนะครับผม นี่ครับ อันนี้แนวนอน แนวนอนนะครับ อันนี้จะเป็นแนวนอน ส่วนนี้ก็จะเป็นแนวตั้ง อันนี้ก็ ตั้งขาจดหมายหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ A4 A3 A3 ก็มีครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น A4 นะครับผม เป็นกระดาษ A4 นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการแทรก หมายเลขหน้ากระดาษครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ